เฮ้ยอะไรอะไรคิวมึงต้องอะไร
บอกอือไม่เลยพี่
เนี่ยพาน้องเตยพาน้องเตยลงเซิร์ฟ
มีมีป้อมจะแตกแล้วผมเอเคใส่ป้อมมันพี่
ไม่ไม่อยู่แค่นี้เตยไม่ต้องทำอะไรนะอยู่เฉยๆเดี๋ยวเนฟทำเอง
เตยเตยตาม วี เอ็น ซี หรือไอตัวคิว
ใครใครถือกล้องเอาไปยิง
เฟิร์ส
พี่นิ้ว
เฟิร์สพาเตยไปหน่อยดิเฟิร์สมึงเคลียร์หน่อยดิเฟิร์ส
เมยเมยลงมาเลยเมยลงมาเมยไม่ได้ติดตามตัวใหม่พี่ใช่ไหม
ติดตาม
เออวะ
มาเหมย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  add แฟนมา
ที่อยู่
add เพื่อน add เพื่อน
เออตามไอ้เผือกมาตามไอ้เผือกมาเดี๋ยวพี่มอบเตียง
ไม่ บ้านเดียว
ใจก็
เข้าเกมไม่ได้
เสือเป็นอะไรกันขอกินอะไรบ้างล่ะ แข็งแกร่งขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยช่วย
ห้านาที
พี่เปล่าวะ
ปั๊มเลยเหรอ
มีป่ะพี่มีป่ะอยากอยากได้บ้างอ่ะมีป่ะ
ยังยังไม่ได้บิ้วบ้านอีกเหรอ
ยังมันน่าจะบิ้วพี่ไม่รู้อยู่ไหนต้องต้องให้โทรศัพท์โทรศัพท์ซ่อนไปไหน
ใช่แล้วหรอกแม่งหลุดเลยบอกค่าไหนค่าไหนเข้าไม่ได้เลยแต่มันแม่งบ้าจริง
โทรศัพท์ส่วนตัว
โอ้ทำด้วยวิธีทางว่า
เนฟเนฟได้เซตยัง เนฟได้เซตยัง
ถูกวิธีทาง
ไว้จะลืมผมหนักกว่าพี่
กดซ่อมแซมยังเนี่ยเออกดกดซ่อมแซมมากูกดเลยวันเนี้ยก็จริงจริงจริงมันต้องตั้งปุ่มใหม่นะพี่ไอ้ซ่อมแซม
ใช่ใช่ซ่อมแซมไม่ต้องตั้งปุ่มใหม่
กดไอ้นี่ก่อนอัพโหลดก่อนอัพโหลดทรัพยากรก่อนค่อยไม่ซ่อม
ซ่อมแซมนะใช่ใช่
ปืนกูค้างปืนกูค้าง
พี่ทีมไม่ใช่ตรงไหนพี่ทีมอะไรตรงไหน
ปืนผมค้างสิ
พี่ทีมแตก
อยู่ดีมันจะลั่นมัน
อยู่หน้าบ้าน
ทีมต้องให้ข้าวนะ
ฟุกฟุก
ฆ่าฆ่าก็ได้
เมาเมา
พี่คิดเหรอ
เมาเมานี่ไป
ห้องตาย
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
ที่อะไร
เดี๋ยวเกิดเกิดกันไป
เดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวมาเสร็จ
กันไปเลย
นี่มึงใครอ่ะ
หมื่นต้องขาด
อันนี้อันนี้ใครวะเนี่ยไม่
อเมยอเมย
มันหายมันหายทางรุ่นพี่
แฟนผมนะแฟนผมนะ
ขอแคนมาพี่ขอแคนมาโหล
เตยเตยเห็นพิมพ์ไอ้นี่ไหม
เอ้ไม่อย่าอย่าอย่ายุ่ง
ที่เขียนว่าทีมลบอะเตยกดเข้าไปมันจะมียี่สิบห้าแชร์อยู่
มาทีมมาเร็วเดี๋ยวเซตให้
ไม่ไม่คือคือถ้าฟุกจะไปตีก็ได้แค่ตัวนะใจเหมือนอยู่ที่เนมละ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
นี่ไม่ต้องทะเลาะกัน
เอาไม่เอาตีมาครับเอาไม่เอาตีมายิงงั้นผมจะเผือกฟังพี่เผือกฟังงั้นผมจะยิงพี่งั้นผมจะยิงพี่ฟังหัวแคนเผือกขอแคนคือพี่เนมครับ
ฟังฟังยอดฟังยอด
อาร์ดีเผือกน้อง
ไม่ชุบด้วยปล่อยปล่อย
บาบาลอดิบาลอดิเอกเล่นไปฟังพี่บอสว่ะ
เออบาลอสนี่ยิงไม่ฟังพี่บอสเหรอบาลอส
ผมขอโทษพี่
เฮ้ยมันจัดเซตมาแสดงว่ามันรู้ว่าเรา raid
พี่วะบาลอส
ผมขอโทษพี่บอสใจเย็น
บาลอสเองเองต้องฟังนะเองต้องฟังนะบาลอส
เดี๋ยววันหลังผมจะผมจะ
เฮ้ยเฮ้ยฟังฟังมันมันมันเคาน์เตอร์เรา มันเคาน์เตอร์เรา มันมันดักอยู่เต็มเลยข้างหน้าพี่
พี่กลัวเป็นบ้าเลยว่ะอะไรวะ
ไม่ไม่ตั้ง
ทุกคนหยุดทุกคนหยุดบาลอสจัดเองทุกคนหยุด
เอ้ยเออเอาอีก่อน
กูจะโดนพวกตัวเองนี่แหละยิง
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งแน่ตายหนึ่ง
มันสักลูกนี้น่ะตายตายหมดเลยน่ะ
มันจะร่วงแล้วมันจะตายแล้วร่วงร่วงจะร่วงแล้วอีกนัดเดียวโหลตายเหรอ
ตั้งบล็อกดันไป ตั้งบล็อกดันไป
ตายตายสอง
เฮ้ยมันมันอ้อมมันอ้อมขวา มันอ้อมขวา
แล้วของก๊อตของก๊อตเนฟอยู่ไหนอะ
เอ้ยอย่าอยู่ยัด
ไม่มีตัวลั่นตัว
ตายสองแล้วโหลช่วยยิงหน่อย
เอ๋เนาะ
เฮ้ยมีมีตัวลงหลังโหล
อยู่ไหนวะ
ร่อนเหนือ
อยากไปช่วยอยาก
ตายตาย
แต่ต้องดูแลเหมือนว่ะ
สวยสวย
เฮ้ยเอ้ยหลังไอ้เผือกหลังไอ้เผือก หลังเผือกตายหลังเผือกตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แม่งมีอีกมีตัวมีตัว
เหลือตัว
มีตัวสามร้อย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
สามร้อยสามสิบ
แตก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 
เอ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึงชุบดีพี่นิวพี่นิวชุบหน่อยพี่นิว
เฮ้ยหน้าผมตัวนึงโหลหน้าผมอีกตัวหน้าผมอีกตัวสามแม่งเลยมาซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
ของอยู่ที่ใครนะ
ไม่อยู่ที่เดิม
เปิดมาเปิด
ไอ้ที่เดิมไม่มี
มาแถว
เผือกเผือกเผือกพี่มาอยู่เผือก
เฮ้ยมาลั่นมาพี่
โอเคโอเค หายว่ามันหายว่า
โหลโหลเซ็ตต้นแบบให้ ขอเติม
ของเหมยเปล่า
เนี่ยยาย
มาพี่ลิ้นสวย
สวยทิวสวย
เฮ้ยไล่ดูศพนะไล่ดูศพไม่ได้เก็บของเลยนะแต่ยิงล่วงไปเยอะมากตรงเนี้ย
ตรงไหนทิวไอ้ตรงไหนเผือก
ตรงเนี้ยแหละพี่ตรงเนี้ยบนเขาเนี่ย
ยิงโคตรเยอะแต่ไม่ตายตัว
ใช้ยาอีซีด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันเยอะกว่าเราอีกนะเห็นปะ
เออเยอะเยอะจริง
กว่า
แม่งเอ้ยได้ได้
หมดแล้วหมดแล้ว
กำลังใจมาจาก
เฟิร์สฟื้นฟูเฟิร์สหายเลย
เออเออเดี๋ยวฟื้นฟูขอบคุณนะเหมยที่ส่งกำลังใจมาช่วย
ฟื้นฟูแล้วไม่ต้องโหลดอะไร
แต่รอนานหน่อย
ต
ตายตายตายตัวนี้
อีกตัวนึงอีกตัวนึง มันไม่คมสวยตาย
บีหนึ่งไม่ใช่เหรอพวกบีหนึ่งไม่ใช่เหรอนะเออบีเออไอ้ปั๊มมันได้บ้องจบเฮ้ยได้บ้องด้วยหนู
สวย
ไล่เล่นเลยไล่เล่นเลย
มันน่าจะเดินเลทเหมือนกันว่ะ
แล้วเราแล้วเราไปเอาของบีหนึ่งมาเขาว่าไงเนี่ย
ไม่เราเลยนะบีหนึ่งบี
เออ
เขาไม่มีดิสแล้วด้วยเนี่ยเออดีแล้วดีแล้ว
แล้วไง
มีแต่พิชาติไม่ใช่เหรอมีดิสเราอ่ะมีแต่พิชาติมี
พิชาติมีบอย
เออมีแต่คนที่เล่นกับเราอ่ะ
เขาไม่ได้เล่นไอคนนี้ไม่ไม่แต่แต่แต่เขาให้ของมาด้วยตอนแรกที่ลงมาเล่นคนเดียว
ใช่
เขาให้ของไปตั้งตัวด้วยจริง
เลดเลดบ้านหินหลังนี้ก่อนไอ้เหี้ยมันแหลกหลังหินหลังนี้แหละเลดออกก่อน
เออว่ะจริงจริงจริงมามา
เออเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าหลังสีแดงหลังนึง
เฮ้ยพิมพ์ขอบคุณนะกูนึกว่าคนเลย
ครับเฮ้ยพี่เนฟพี่เนฟจะแย่งซีนเฮ้ย
ไม่มีใครแย่ง
เออพี่เนฟพิมพ์ไปเลยพี่เนฟพิมพ์ไป
นี่ไงบ้านอีกหลังนึงอ่ะเอาปะเนี่ยสองสี่ศูนย์เนี่ย
เอาหมดเอาหมด
ไอ้เหล็กไอ้ไอ้ไอ้หลังเหล็กอะ
พวกเราพวกเราจ่านิวพวกเรา
ไอ้หลังเหล็ก
ไปเลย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 
ไปไปหลังเหล็กที่เหลือก่อนดีกว่าหลังนั้นหลังไม่ต้อง
สองสองแปดศูนย์สองแปดศูนย์หลังสีแดง
เหมยมายัง
ไปเลยหลังสีแดงกันดีกว่า
โอเคโอเค
โอ้กระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกใครไม่สัญญา
ใคร
รีวิวว่าพี่พี่เฟิร์สหาบิวเน็ตเยอะอีกสี่สิบนาทีอะ
ใครใครไม่สรรหาเลท
เราไปเขียวล่างวะเราไปเขียวล่างวะ
เลทก็เลทได้หมด
เลท บี หนึ่งเลยเลท บี หนึ่งเลย
เออไปไปไปเลท
เออเอาป่ะไปเลทบีหนึ่งไปไปเลทไป
เลดพอป่ะ
ยังไงจะยิงเลย
ไม่พอไม่พอไม่คือต้องการเชือกอะต้องการเชือกทำซีโฟเพิ่มอะผมมีผงขาวอยู่ตัวสามร้อย
ลูกบ้องที่พี่มีหกสิบแปดลูกอะ
คืออยากอยากรีเกมอะตอนเนี้ยตอนนี้ตอนนี้คืออยากรีเกมมีใครมีใครโคบโคบให้ได้ปะ
ได้ได้ได้ครบได้
ข้างหน้ามีคนล่อนมาเราล่อนมาทางเรา
ทิศทิศ
จัดการเองทิศเอสดี
เอ
เฮ้ยมันล่อนลงว่ะ
เออ
เฮ้ยสองตัวเลยล่อนอยู่
เอาตัวใช่ปะ
เฮ้ยโดดโดดลงมาแล้วหรือเปล่า
เอส อี หรือไง
ด้านหน้าด้านหน้า เอส อี
มีเซตมีเซตไม่ยิงห้าสิบห้าสิบโดนรถ
เอส อี หรือ เอส ดับเบิลยู นั่นไงกิจกรรมกิจกรรม เอ็ม สี่ เหรอ
โอ้กูแหลกอีกแล้วไอ้เหี้ย กูตายฮะ
อย่างนั้นเฮ้ย
มีตัวนึงมีตัวนึง
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
ผมเหมือนกันนี่หว่า
ระวังฟุกฟุกข้างหน้าฟุกข้างหน้าฟุกตัวหนึ่ง
ยิงโดนหัวด้วยนะ
เฮ้ยบ้านมันนี่หว่าบ้านมันบ้านมันทีม
เออจะไม่
เฮ้ยมันเลดกันอยู่มันเลดกันอยู่ไอ้เหี้ย
ใช่ผมเห็นแสงปืนอยู่
เออใช่ใช่เนี่ยที่ทีมจิตสัมผัส
โอ้กระปุกหมาเลย
โอ้สวยสวย
ไอเนฟไอเนฟเฮ้ยเอ้ยใครขับรถป่วนอ่ะขับรถไปป่วนก่อนขับรถไปป่วนก่อน ให้ฟุกขับให้ฟุกขับฟุกจะได้ไม่หลุด
ใครตายบอกนะมีเตียงอยู่ในตัวอยู่เยอะอยู่
วางเตียงรอเลย
ไหนไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยดูศพดีดูศพดี เต็มเลย
มันวิ่งหนีแล้วมั้งมันเห็นชื่อพวกเรามาเสียงรถเนี่ย
บ้านใครวะเช็คดิ เลดเลยปะ แม่งกลับระเบิดกลับระเบิดกลับระเบิด
วันวันตายกับระเบิดเมื่อกี้มันรีเซ็ตอยู่
ใช่
เออนี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นศพมันแล้วพี่เห็นศพมันแล้ว
แต่ป้อมไฟฟ้าผมกลัวร่อนแล้วไปโดนป้อมไฟฟ้าฉีดร่วงไอ้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นไหมตัวหนึ่ง
โอ้ยหลุดเลยเหี้ย บ้านใหญ่
โดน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 ตายตายตาย
กูหนีไป พี วี พี แล้ว
ไม่ทีมทีมเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ว่าตัวนึง
จากบ้านใหญ่เลยเนี่ย
ว่าว่าใหญ่ว่าใหญ่เข้าได้ก็ได้
เลสเลสเลสหลังเลส
เข้าได้
เจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย
เลสเลสเลส
โอ้ยเดี๋ยวบ้านเลย บนบ้านยิงผมมาว่ะเจ็บว่ะ
เอ้ยเอ้ยร่อนร่อนบนหัวไอ้เผือกตัวหนึ่งร่อนบนหัวไอ้เผือกตัวหนึ่งยิงยิงเผือกยิง
ไหนวะพี่
มันจะร่อนลงหัวมึงแล้ว
แล้วบนหัวอีก
ฮัลโหลตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว
ตัวตึงคือสาว
ไม่มีสาว
เจ็บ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 
ทีมทีมทีมบ้านเราหลังเล็กเล่นได้
ได้เฟิร์ส
ตายตาย
เล่นได้เข้ามา
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนตัวนู้นยิง
โอเคกูกำลังเข้าอยู่
เลดแม่งเลย
มามามาพี่ ขอขอตีพี่ลุง มันมันขอตีอ่ะเดี๋ยวเชิญเอ้ย
อุ้ยเอาจากไหน
โอ้ข้างเข้าโหล
โอ้โห
ข้างแคมป์
แม่งไม่มีเตียงด้วย
แคมป์อ่ะโอ้ย
ทิวทิวมันอยู่ข้างล่าง
ตายโหลตัวบ้องอยู่นี่มันเอาปืนพี่ได้ปะพี่ได้ปะ
ได้
ผมจะตายวะผมไม่ได้
เฮ้ยขอที่นอนด้วยขอที่นอนด้วย
ไม่มีเตียงว่ะ
ไม่
เราให้เตยเตย
เออพี่รู้เราแป๊บนึงแป๊บนึง
มอบอะไร
มอบให้เดี๋ยวมอบให้เดี๋ยวมอบแล้วมอบแล้วมอบไปแล้ว
มอบยศอะไรหมดแล้ว
ไม่ไม่พี่เต้พี่เต้ พี่เต้ใจเย็นก่อนพี่พี่เต้ตอนนี้ยุ่งอยู่
นัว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 มาก
มีมีเตียงว่าขอเตียงหน่อยดิ
ดูเตยด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์มอบเตียงให้ใครจะเอาเตียงขอขอรายชื่อมาเลย
มีพี่พี่นิว พี่นิวเผื่อฟูชีด้วย
ผมผม
เตย
ผม
เตยต้อง โวยวายตามพวกมันให้ทันนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เชี่ยอะไรวะแม่งเล่นแต่บ้องหาย
ทิวทิวฝากฝากด้วยนะ
ได้พี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะตั้งค่าสี่นิ้วเหมือนเดิมจะเล่นกับมึง
คู่สาวเลยเฟิร์ส
ไม่ใช่หรอกพี่ผมอยากยิงบ้องหัดสวนนะแต่ผมบั๊กผมบั๊กเลื่อนบ้องไม่ได้มีใครมีบ้องเหลือให้ผมบั๊ก
อ่ะ วี เอ็น ซี มา
หาบ้องก่อน
หมดเวลาเลยแล้ว
พี่นิวมาพี่นิว
ไม่มีปืน
มามาปืนนี่มาปืนนี่รีบไปไหนได้เดี๋ยวนี้ให้พี่นิวเราไม่ต้องแบ่ง
เนเตียงหน่อยเนเตียงหน่อย
ยายา
สวยอุ้ยโอ้เฮียกูนึกว่าโดน
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่มันที่มันปวดเราตอนสร้างบ้านนี่หว่าพี่
ไม่ได้ทำอะไร
ที่มันเลทเราอะจำได้อยู่
แม่มีการหลบมุม
ฟุกฟุกแปะทีละคนได้ปะเตียงพังแล้วเนี่ย
พี่ผมตายผมวิ่งอยู่
เอ้ยเปิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกคิวไล่ใส่แล้วโอ้เฮ้ยมันเป็นอะไรวะยิงยิงไม่เป็นหรอวะ
ตาย
มันโคตรกำปัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่โดนทำแบบนี้
สวยเหมยเหมยระวังบ้องข้างบนนะ
นอน
เออ
ชุบชุบชุบว่า
โอเคนี่จะเรียกบ้อง
ทิวทิวทิวชุบพี่ได้ป่ะทิว
เออ
อะไรเหมยเก่งที่สุดแล้ว
เฮ้ยตัวบ้องตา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 ย
พี่นี้บ้องที่มันยิงอ่ะไม่ใช่บ้องขาวนะประเด็นอ่ะ
บ้องเหล็ก
บ้องดีที่มันบ้องเหล็กอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูตาย
หมดแล้วพวกเราหมดแล้ว
เตียงให้พี่ลงพี่นิวพี่โฟงพี่เฟิร์ส
ดูดูอยู่พี่ผมดูอยู่
ถอยใส่แชมป์ถอยใส่แชมป์เลยถอยถอยถอยใครมีของถอยใส่แชมป์
ขึ้นแชมป์เลยขึ้นแชมป์เลยพี่ขวาเข้าพี่
พี่พี่พี่ตัว
พี่ขวาเข้าแตก
สวยสวยสวยจ่านิ้วเก็บจ่านิ้วเก็บ
ขวาแตกขวาแตกขวาแตก
ไม่ตัดหายปักแล้ว
เตียงกูก็หมด
เข้ามา
เตียงเตียงข้างบ้านแน่แน่แม่
เออกูวิ่งมาถึงแม่งเติมอย่างไกลอ่ะ
นี่ศพพี่นี่ศพพี่เออนี่ศพพี่นี่ศพพี่เอาไปเอาไปเอาไปก่อนไอ้นายเก้า
ได้ลูกบ้องมาได้ได้ได้ลูกบ้องมาได้ลูกบ้องมาพี่พี่พี่เฟิร์สมานี่พี่เฟิร์สตามมาพี่เฟิร์สตามมา
พี่ขอนั่นน่ะศพพี่ขอขอ
พี่เฟิร์สตามมาพี่เฟิร์สตามมาตามมาตามมาผมขอแอบก่อนพี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบ้องซัด
ขอเซ็ตขอยา
เราทำไงเราจะเลทหรืออะไร
เลทไม่ได้แล้วเวลาหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอาของออกมาเลยขายของมาหมด
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ของเยอะของเยอะพี่เนยแป๊บนึงนะ
ได้ได้
ได้พี่เฟิร์ส
มาทำแคมป์ตัวเลยแคมป์ของตัวเองเลย
พี่เฟิร์สได้เหล็กเปล่าพี่เฟิร์สได้เหล็กเปล่า
เอายาเอายา
ยา
ยา
ในตัวผมตอนนี้มีบ้องบ้องเหลือวันสิบเอ็ดอันนะตอนนี้
ยายา ของผมมีเกือบยี่สิบอ่ะ
ยาแล้วก็ผมก็ได้
หมดไล่เก็บให้หมด
เอาบ้องเอาบ้องเอาบ้อง
มันอยู่ริมกำแพงตัวบ้องริมกำแพงบ้าน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เก็บของถอยก่อน
ตรงหน้าต่างไม้จะจะตายแล้วจะตายแล้ว เอ บี ซี
รหัสรหัสแคมป์เราอะไรเน็ต
ตายแล้ว
สวยสวยบนบ้านบนบ้านตัวนึงบนบ้านตัวนึง
เผือกเผือกรหัสแคมป์เราอะไรเอาไอ้เหี้ยไม่มี
แคมป์ไหนวะไม่ใครทำมันแคมป์มาบอกรหัสเพื่อนด้วยดิ
ไม่รู้พี่ไม่มีแคมป์
โอ้โหแล้วของกูเต็มตัวเลยกูจะเอาไว้ไหนวะเนี่ย drop ไว้นี่แล้วกัน
พี่ก็ตามแคมป์บนแตกบนแตกบนแตกพี่พี่ฟุกพี่ฟุกเก็บของผมครบอยู่พี่ฟุก
พี่แคมป์เลยเอามาแคมป์นี้ไม่ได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 ้ไม่มีของไม่มีปีก ผมไม่
เก็บไม่เก็บ
คือแคมป์อ่ะต้องต้องมีคนมีของอ่ะ ไปลงทำแคมป์ตัวเองก่อนละ อัพไฮด้วย
เหมยเหมยเหมยเก็บเหมยเก็บหน่อย trade ของให้เหมยก็ได้ trade ของให้เหมย
ใครมีเหล็กปะ
มีเหล็กมีเหล็กทิวเก็บเก็บ
ฮัลโหลมาเก็บมาเก็บมาเก็บศพมาเก็บศพตรงนี้ฮัลโหลของเต็มมาเก็บมาเก็บ
เออเออเออ
พี่ฟุกเก็บพี่ฟุกเก็บพี่ฟุกเก็บ
เออ
ตรงนี้ของเยอะ
รหัสอันนี้นะหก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 นะ
โอเค ไม่ไม่พี่พี่ให้เหมยให้เหมย trade ของไป
ขอเล็กน้อย
เหล็กพี่ทิ้งให้แล้วถามเหมยนู่น
เพื่อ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 เปิดเปิดให้พี่เข้าหน่อยรหัสอะไรเพื่อ
เอ้ยยิงใหญ่เลย
หกหมดเลยอ่ะหกหมดเลย
มีบ้องเขียว
แล้ว
เพื่อเพื่อบ้องเขียววะ
แค่
พี่เนฟพี่เนฟ
ขอ ขอบ้องเขียว
เนฟมาของพี่เนฟมาของ
ไม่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 พี่จะไปยิงป้อง
ขอบ้องเขียวด้วยขอบ้องเขียวด้วย
ให้ว่างเขียวไปแล้วให้ว่างเขียวไปแล้ว ใครทำกล่องได้อ่ะต้องทำกล่อง
ไล่ไล่
รหัสไหนอะไร
กล่องก็ได้ หกหมดเลยพี่หกหมดเลย
เจอตัวนี้หนึ่งเจอตัวนี้หนึ่งแตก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 หนึ่ง โอ้ยเชี่ยเหล็กเต็มเลย
เก็บมาเก็บมาจับแคมป์
โอ้ปืนเต็มเลยศพเนี้ย
โอ้โห ไม่หมดเวลาเลยแล้วทำแคมป์อะไรก่อนก็ได้
กูทำอยู่เพื่อนใจเย็น
ไม่ไม่บอกเฉยๆไปเลยไปเลยไปเลย
แตกแตกตัวบ้องแตกแล้วตัวบ้องแตกแล้วตัวบ้องแตกไปเก็บไปเก็บของหน่อยตัวบ้องแตก
เออ
ไปทำอะไร
แตกแล้วตัวบ้องแตกพี่ตัวบ้องแตก
เอ้ย
ตัวบ้องแตกตัวพี่ ตัวบ้องแตกตัว ริมบ้านริมบ้านขวามือขวามือบ้านขวามือบ้าน ขวามือบ้านไปเก็บของหน่อยพี่ฟุ๊ก
มาอยู่มาอยู่
ไม่ไม่บ้านมันเป็นรูใครมีบ้องเยอะยัดเข้าไปนะบ้าน ไม่ระ
ยัดยัด
เบิดแปด
มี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 แต่ยัดเองแต่ยัดเอง
ไม่
แตกพี่ตัวบ้องแตกหนึ่งตัวบ้องแตกหนึ่งข้างบน
ยัดเลย
ยัดตัวของหน่อย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ยัดอยู่ยัดอยู่
ไปเผือกเผือกเอาไว้ไป
เฮ้ยหายแล้วพี่หายแล้ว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 
แต่นี้ไปเก็บของนี้
ทำไมพี่ทิวดูเก็บของช้าๆวะ
เฮ้ยระวังตัวเข้าข้างนะบุ๋งระวังระวังบุ๋งเข้าข้างนะ
กูซ้ายขวา
ไปบนบนบ้านบนบ้านบ้าน
มันไปเล่นบนบ้านไม่ได้บนบ้านอ่ะ
ไปไปเดี๋ยว
บนบ้านมันเล่นมันไม่ได้เลย
ใช่มันบนบ้าน
แตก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 อันหนึ่งแล้ว พี่ฟุกอย่าเข้าไปแบบนั้นพี่เดี๋ยวแตกพี่ใจเย็น
ไม่
มันอุดมันอุดมันอุด
ต่อยิงต่อ
รอสามคนสาม
เฮ้ย
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
เหมยเหมยเก็บ
บ้องหมดบ้องหมดบ้องหมด
ฟุกหลบ
โอ้ยชุดเต็มเลยเหมยเหมยเก็บไป
แล้วมันอยู่ประตูนี้มันอยู่ประตู
โอ้มันสวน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 
ไม่ไม่ช่วยช่วยช่วย
ห้องของห้องเตียงห้องของห้อง
เคเคฟุกเองเองระเบิดเองพังเองพังข้างในเลย
ใครเล่นได้เล่นเลยนะฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่
ห้องของห้องเตียงห้องเตียงห้องของห้องของห้องเตียงห้องเตียงห้องของ
โอเคพี่โอเค
โอ้โหแต่การไม่ต่อย
เฮ้ยมีตัววิ่งมาจากข้างหลังมีตัววิ่งมาจากข้างหลังมีตัววิ่งมาจากข้างหลังพี่เฟิร์สหน้าพี่
อุ้ย
พี่พี่พี่หลุดพี่หลุด
ผมก็หลุดพี่
เลดเลดเลด
ปืนบ้องปืนบ้องมามาถ่ายของมาถ่ายของเลยมาถ่ายของ
เหมยเหมยเหมยเราถ่ายของกับเพื่อนเหมยเอาแล้วศพกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันเก็บศพกูแน่เลย
เหมือนจะมีอีกตัวนึงสวยพี่เฟิร์สสวยสวย
นี่ไงอีได้เห็นแล้วอี
ตามมานี่ตามมานี่ฮัลโหล
ฟุกฟุกพี่มาละ
ตามพี่ฟุกหน่อยตามพี่ฟุกหน่อย
มอบยังไงเพื่อนเต็มเลยตรงเนี้ยเออเออใช่ใช่
สวย
เฮ้ยมันกระสุนเจาะเลยอ่ะมันเอามาเหี้ย
ใช่พี่มันเล่นสวนจออยู่แล้ว
ถ้า เอ พี ไม่ใช่แน่นอนที่ เอ พี แอสเอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ พี
แต่ถ้าเป็น เอ พี
ไม่ใช่ เอ พี ไม่ใช่ เอ พี แต่ว่ามันเป็นกระสุนแดงอ่ะกระสุนแดงล้วนๆเลย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นพี่เฟิร์สทำอะไรของนอนวะ
พี่ไม่เอา
ขนาด
พี่เฟิร์สไล่ยิงเตียงไง
ขนาดพวกเรา
เตียงมัน
หลังหินตัวหนึ่งฟุกตรงเจ็ดห้าสองตัว
ไปทำกล่องได้ทำทำกล่อง
ตายตาย
ไม่มีโต๊ะดิพี่กล่องอะทำได้แต่ไม่มีโต๊ะดิ
ผมมือลั่นปั๊บภายทั้งหลังวะ
เอ้ยดีแล้วเฮ้ยพี่ก้าว
ตัวในบ้านตัวในบ้าน
ว่าว่าว่า
แคมป์อะในแคมป์ที่พี่สร้างอยู่อะมันจะมีอะไรกับเหล็กกับไฮอยู่อะพี่ครับโต๊ะครับอะไรนี่
ไม่โต๊ะเอ็ดดี้
นึกว่าจะไม่แตกนะเนี่ยเอาจริง
เอ้ย
ไม่ไม่
ของเรามันไม่พอหรอกเว้ย
แต่ของมัน <laughs> ของมัน
แต่มันเอา
หนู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 มาแคมป์เลยหนู
มันมีมันมีตัวหนึ่งอ่ะมันตายใช่ไหมเฟิร์สยิงไปเพื่อไปเก็บศพมันได้ลูกบอลมาประมาณเกือบสี่สิบลูก
ไม่ไม่มีกล่องมีกล่องไม่ต้องไม่ต้องทำโลกกล่องเลยที่มันยิงอ่ะ
เอากล่องเอากล่องมาวางในแคมป์เลยพี่
มาแคมป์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 ไหนเฮ้ยถ่านเป็นล้านเลยโอ้โหพี่ดูถ่านกับกรรมมันดิโคตรเบสรวยขนาด
เย็ดเข้ดินดำเจ็ดหมื่นผงขาวหกพัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กแอดเปล่าวะ
แค่เนี้ยเป็นสุดแล้วเอาจริง
ยี่ห้าเรทเด็กแอดป่ะเอาชื่อคลิปนี้ป่ะเอาชื่อคลิปนี้ป่ะ
ไม่ครับไม่ครับต้องได้คลิปดิ
ได้แล้วได้แล้ว
เขียนว่าเด็กแอดนะมันมันยังไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อน่าจะรวยสุดในเซิร์ฟอย่างงี้ป่ะยี่ห้าเรทคนที่รวยที่สุดในเซิร์ฟ
แต่เราก็
ไม่แน่ไม่แน่เพราะเซิร์ฟโซเชียลขนาดนี้พี่นี่ขนาดแบบบ้านเล็กๆนะ
แต่
ใช่เขาบอกบ้านมันอยู่
รออยู่นี่นะ
พูดอีกไม่ใช่หรอ
ใช่เว้ยอาจารย์มันพอดี
ได้เซ็ตซีรถมาเจ็ดอัน
เจ็ดอัน
ครับสปอร์ต
โอ้ my god First เอ็ม วี พี First เอ็ม วี พี เป็นไปได้ไง
อันนี้ต้องให้พี่เฟิร์ส เอ็ม วี พี จริงว่ะอืมตอนนี้ต้องให้พี่เฟิร์สว่ะ
แอคแล้วไม่ไม่พี่เฟิร์สแอคแอคอยู่แอคอยู่
กอดอกกอดอกอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยกอดอกกอดอกอยู่นั่นน่ะกอดอกอยู่
พันครั้งรับสกิน อวยทอง
คุยทอง
คุยทอง
อวย
เฟิร์สกอดอกอยู่นั่นน่ะเฟิร์สกอดอกอยู่นั่นน่ะ
ไม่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 คนมอบเตียง เอ็ม วี พี ฮัลโหลคนมอบเตียง เอ็ม วี พี
ไม่ไม่ไม่
พูดเยอะไม่ไม่ไม่คนมอบเตียง เอ็ม วี พี
แม่งขิงกันทั้งวันจริงๆว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเลิกขิงกันเฮ้ยเลิกขิงกันเดี๋ยวไอทิวร้องไห้
อ่านี่
ร้องไห้
เฮ้ยไปย้ายของแคมป์นู้นมาแคมป์นี้ดิ
ย้ายนี่ย้ายนี่เคลียร์ของพี่แจ๊
เฮ้ยใครยิงบุ๋งเล่น
นี่เป็นไงเป็นไง
เอาคืนเอาคืนได้เผือกแขนเลยแขน
แม่งไอ้พวกเวรนี่
พิมพ์ขิงไหมพิมพ์ขิงไหม
แม่งไม่เป็นไม่ยิงแม่งไม่จับบ้องทุกคนเลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกอะตอนแรกอะคิดว่าเราจะเสียแล้วโดนแม่งแบบว่า ถูกยาก
ไม่พี่เฟิร์ส เอ็ม วี พี พี่เฟิร์สก็บอกอยู่
จริงมันเสียเว้ยพี่แต่
ชาร์จปุ๊บกูชาร์จเลย
ขวา
เจหนึ่งหนึ่งยืนปั๊มยาเจ
ปั๊มยาด้วยเหรอถามถามวันนี้มี
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งปั๊มยาด้วยว่ะไอ้เหี้ย
พี่ก้าวพี่ก้าวก็ถามมีถึงคิวบีเขาไหม
ใครใครใครมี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 ถึงคิวบีมีใครเอา
ไม่ไม่เบบี้อ่ะ
อ๋ออ้วนมานี่อ้วนอยู่หนูอยู่ไหน หนู
อยู่นี่ค่ะ
ใครไว้
เฮ้ยสองศูนย์แล้วสองศูนย์แล้วอีกเกมเดียวอีกเกมเดียวฟุกใหญ่ให้มันได้แต้มฟุกใหญ่ให้มันได้แต้ม
ฟุก ด่ามันกูจะด่ามันฟุกมึงต้องชนะกูจะด่ามัน
เออใหญ่ให้มันได้แต้มใหญ่ให้มันได้แต้มใหญ่ให้มันได้แต้ม
ไม่คือเอาจริงตี้เคแม่งตึงสุดแค่นั้นพอไม่ต้องคุยจบ
เจจริงจริงจริงยอมไม่ไม่ไม่บาลอสกับนมสดติงสุด
จอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
เฮ้ยพี่มีตัวข้างหลังพี่
เฮ้ยมันมามันมาอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงอย่ายิงมันอย่ายิงมัน
สามศูนย์ดิสามศูนย์ดิ
เขามาให้ให้ให้มันดูเยอะๆไม่ไม่ต้องยิง
ฟุกสามศูนย์ดิ
เฮ้ยพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
อย่าไปยิงมัน
พี่เฟิร์ส
อัดอยู่อัดอยู่ โอเคแล้วเอาลงกลุ่มเลยเหรอชนะทุกแคนเหรอ
เออชนะลูกแคนเหรอ
ยืนยืนอยู่บล็อกบล็อกบล็อกหน้าวะ
ชนะแล้วเหรอจอก
เอ้ยอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
เฮ้ยอะไรอย่าไปใกล้มันดี
ไอ้พวกผมเป็นผู้ชมที่ดี
เอายาให้มันหลอดเดียวพอแล้ว
เก็บของมาหน่อยเก็บของมาหน่อยพี่เก็บสุดท้ายมาหน่อยผมจะเป็นตัวเปล่า
ไม่หนึ่งหนึ่งมันไม่คนปั๊มยาอยู่แล้วทำเป็นเอ๋อไอ้เหี้ย
อืมมึงปั๊มยาเฉย
ปั๊มยาก็เสียดินะโดนชาร์จดิ
ปั๊มยาไม่ดี
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเงียบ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 
เฮ้ยชาร์จว่ะเฮ้ยขวา
เฮ้ยชาร์จว่ะชาร์จ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ชาร์จเลยว่ะ
เฮ้ยเงียบเงียบให้ฟุกมันฟังเสียงตีนดิตอนยิงอ่ะ
ถ้าถ้าเป็นไอทิววิ่งชาร์จบอกเลยที่ไหล
เราเรายัง
เออเงียบเงียบดิให้ฟุกมันฟังเสียงตีน
อ่าโอเคโอเค
แต่นี่จะเก็บชุดไทยไปเผือกไว้ อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยย้ายมันได้สองสองได้นะเว้ย
ฟุกฟุกพิมพ์พิมพ์หาคนที่เปืนที่ฟุกประมาณนี้ เออได้ได้ได้
ถนัดชาร์จว่ะถนัดชาร์จว่ะ
ผมอยากปั่นลูกปืนอยู่แล้วแต่ผมรู้จักเขาอะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะตาย
เจ็บ เจ็บ
จะตายเอ้ย
เจ๊ยิงกดเย้
จะตายจะตาย
เฮ้ยมันดกอะไรวะน่ะมันดกมันดกอะไรไม่รู้อ่ะ
ฟุกฟุก
วิ่งช้าถึงแล้วว่ะ
เฮ้ยมันอี
อ้าวโหชนะสามศูนย์ซ้ำศพซ้ำศพ
พี่พี่เก็บศพไปเลยจะจะไปเล่นพับจีละเก็บศพเลย
สามศูนย์จบเอ้ยสามหนึ่ง
ใครจะมาอีกเปล่าหรือถามมีใครจะมาอีกเปล่ามามามา
ชนะขาด
มาดิน้องมือเข้าดิสมาดิน้อง
คนอื่น
แพ้ก็หุบปากไปครับ
ทำไมไม่ให้ผมว่าผมอยาก
แพ้ก็เงียบไปนะครับ
พี่ขออีกขอกับ เอ บี ซี อ่ะ เอ บี ซี อ่ะ
ทำไมทำไมกูต้องเข้าดิสวะไอ้สัตว์มึงเป็นใครเนี่ยไม่ใช่พ่อกูสั่งไม่ได้หรอก
เฮ้ยใจเย็น
เอ บี ซี มาดิ
ไม่มันคุยกันเองหรือเปล่า เออคุยดีเปล่าครับจะได้อย่างนี้เลยครับ
ขอโทษนะ
ไม่ไม่น้ำมันมีสี่หมื่นใครเอาบ้างน้ำมันมีสี่หมื่น มันมีสี่หมื่น แต่พอดู